กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ คลิปนี้ตีจะพาทุกคนมากิน <laughs> อะไรรู้ไหมคะ ยำนะคะยำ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 นะคะยำยำนะคะ ก็คือยำเล็บมือนางนะคะ วันนี้นะคะ พริกสุดยอดนะคะ วันนี้พริกสุดยอดน้ำปลาร้านัวนัวนะคะ น้ำปลาร้านัวนัวพริกนี่สุดยอดเลยนะคะ วันนี้นะคะ ระเบิดเนี่ยนะคะ พริกระเบิดนะคะ วันนี้ได้พริกระเบิดมาเลยนะคะ วันนี้บอกว่าระเบิดทั้งไส้ทั้งพุงนะคะ ระเบิดในท้องตีแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะพริกนะคะพริกระเบิดนะคะ วันนี้นะคะดูสิคะหน้าตาน่ากินนะคะ วันนี้ได้ยำนะคะ ยำน้ำปลาร้านัวๆเลยนะคะยำน้ำปลาร้านัวๆเลยนะคะ ทุกคนนะคะ วันนี้มากินข้าวด้วยกันกับตีนะคะ เป็นข้าวเย็นเหมือนเดิมนะคะข้าวเย็นเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนมากินด้วยกันนะคะ ก่อนจะกินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตีนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวตีมาแนะนำกันวันนี้ได้ผักอะไรกินบ้างนะคะ วันนี้เมนูรู้ใจนะคะ เมนูรู้ใจนะคะ วันนี้นะคะ เมนูรู้ใจนะคะทำไมถึงว่าเมนูรู้ใจนะขนาดตัวเองทำเองนะคะ ก็ยังรู้ใจตัวเองถ้าเราเป็นคนทำเนาะตีเป็นคนทำตีก็รู้ใจตัวเองว่าตีชอบรสไหนนะคะ เมนูรู้ใจนะคะ เมนูวันนี้นะคะ <laughs> วันนี้ได้เมนูรู้ใจกินนะคะ มาดูเมนูรู้ใจนะคะ เนี่ย วันนี้นะคะหน้าตาน่ากินมากนะคะทำไมถึงใส่ชื่อว่าเมนูรู้ใจนะคะ รู้ใจเพราะอะไรนี่ค่ะ ของโปรดค่ะ ของโปรดของโปรดนะคะ พี่กบอ้วนซื้อของโปรดมาให้กินนะคะ เนี่ยค่ะ มีเนี่ยค่ะมะเขือเปราะนะคะ เนี่ยของโปรดตีเลยนะคะนี่ค่ะ ของโปรดนะคะ เมนูรู้ใจนะคะ พี่กบอ้วนซื้อมาให้ตั้งใจซื้อมาเลยนะคะ ไปหาอยู่ตลาดมาให้ตีกินเลยนะคะ เนี่ย ว่าจะไปเก็บก็เลิกงานก็ค่ำก็มืดก็หลายวันเลยเนาะตีก็จมอยากกินหลายวันแล้ววันนี้ ได้เมนูรู้ใจนะคะ ทุกคนนะคะ นี่ค่ะ เมนูรู้ใจค่ะคือลูกมะระนะคะ พี่กบอ้วนถ้ารู้ใจตีนะตีว่าตีชอบลูกมะระนะคะมะระกรอบๆนะคะมะระขี้นกเนี่ยของดีนะคะของแซ่บนะคะนี่ค่ะของดีของแซ่บธรรมชาติธรรมชาติเลยนะคะโดยไม่มีสารพิษนะคะโดยไม่มีสารพิษเจือปนอะไรเลยนะคะเนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นสะระแหน่นะคะสะระแหน่นี่ก็ซื้อเอานะคะ ซื้อมาได้เป็นอาทิตย์แล้วล่ะค่ะสะระแหน่นะคะแต่ยังสดยังสวยยังงามอยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีสลัดนะคะ สลัดนี้พายเซนะคะ สลัดนะคะ สลัดพายเซนะคะ20 บาทได้3กำง่างบักใหญ่นะคะ กินอาทิตย์นี้จะหมดหรือเปล่านะคะอันนี้ก็เป็นกาดขาวนะคะกาดขาวก็หัวละ10 บาทนะคะ2 หัวก็20 บาทนะคะ ซื้อมาได้หลายวันเหมือนกันแล้วล่ะค่ะผักกาดขาวนะคะ ก็กินยังไม่หมดนะคะ วันนี้ได้เมนูรู้ใจนะคะ มากินด้วยกันนะคะ เมนูรู้ใจนะคะ วันนี้นะคะ มากินเมนูรู้ใจด้วยกันค่ะ พี่น้องค่ะมากินด้วยกันนะคะ มาค่ะ เริ่มสตาร์ทกันเลยค่ะ มาค่ะมากินด้วยกันเลยสตาร์ทเลยนะคะเมนูรู้ใจนะคะก่อนอื่นหมดขอชิมน้ำก่อนนะคะเมนูรู้ใจวันนี้นะคะ นะคะ นะคะ อ๋อมีแมงไม้ตกนะคะเพราะว่าวันนี้แมงไม้ออกมาเยอะเลยนะคะเดี๋ยวตีขอเอาแซนแมงไม้ออกก่อนนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวขอซีมก่อน ขอซีมก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนเอาแมงไม้ออกก่อนนะคะแมงไม้ค่ะนะคะ น้ำปลาร้านัวๆ <laughs> เมนูรู้ใจนี่รู้ใจจริงๆนะคะแมงไม้เยอะมากเลยนะคะวันนี้มีแมงไม้เยอะเลยค่ะอยู่ใต้ดอกไฟด้วยนะคะ มาค่ะ มากินเมนูรู้ใจด้วยกันเลยค่ะก่อนอื่นหมดตัวนี้นะคะ ทำไมถึงเมนูรู้ใจเพราะว่ามีแต่ของที่ตีชอบทั้งนั้นเลยนะคะ2 อัน 3 อันเนี่ย ต้องคำใหญ่ๆโตๆนะคะเนี่ย ใหญ่ๆโตๆเลยนะคะ คำเล็กไม่ชอบ กินแบบให้คนกลืนน้ำลายตามค่ะกินแบบให้คนบางคนกลืนน้ำลายตามนะคะ <laughs> เมนูรู้ใจวันนี้สุดยอด มารับพี่นก ใส่แล้วเนี่ยอย่าลืมกินมะเขือเทศ ของโปรด ไปแล้ว กินให้หมดให้ทัน ก่อนมันจะเน่าก่อน <laughs> แค่นะคะ ผ่านซีมาเลยนะคะ เยอะมากคือ20 บาท แต่ละแนว นะคะ สลัด มะระกรอบๆ นี่ค่ะ เขือ นะคะ เดี๋ยวแนวกรอบๆทั้งนั้นเลยค่ะ ผักติดศพ ตักใส่ กะเพรา มะเขือเทศ สะระแหน่ สะระแหน่ ผักค่ะ ผักค่ะ <laughs> นี่เขาเรียกว่าสะระแหน่นะคะ <laughs> ผักสะระแหน่นะคะ นะคะ รักขี้นก เสียงรถอ้อย <laughs> เสียงรถอ้อย นะฮะ ไม่เคยกิน กินดูนะคะ แซ่บมากเลยนะคะ มะเขือเทศ แล้วเมนูรู้ใจ เยอะมากเลยค่ะ สลัดหน้านี้ไม่ขมนะคะ สลัดหน้านี้ กรอบหวาน อร่อย มะเขือเทศ ตำมะเขือเทศฟุ้งกระจายเลยนะคะ มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะทุกคน จะว่าซีไม่เอิ้นนะคะ วันนี้แซ่บจริงๆค่ะ แซ่บมากแซ่บมาก อร่อยมาก อร่อยจริงๆนะคะ สมกับพี่กบอ้วนเขาไปหาซื้อมาให้ตีกินเลยนะคะ พริกสุดยอดเลยนะคะพริกวันนี้ เป็นหอมสะระแหน่นะคะ สลัด กินผักเยอะๆ วิตามินสูง แต่กินได้ ผักมีวิตามินนะคะ ทุกคน เป็นอย่างเงี้ย วิตามินอยู่ตรงนี้เยอะเลยนะคะ ผักแต่ละชนิดก็เป็นยานะคะ มีทั้งคุณและทั้งโทษนะคะ แต่ละคนเนาะ มาละ สุดกรอบนะคะ <laughs> เผ็ดนะคะ ดูพริกก็แล้วกันนะคะ ว่าเผ็ดหรือเปล่านะคะ ของแซ่บเลยนะคะ โอ้ สุดยอดนะ ความเผ็ดวันนี้ ดูกันว่าตีสึกก็เดียวกันนะคะ <laughs> สะระแหน่เนี่ยก็มีคุณประโยชน์หลายอย่างนะคะ ไปเลยนะ มะระ มะระก็สุดยอด ต้องเบาๆนิดนึง เดี๋ยวพี่กบอ้วนจะไม่ได้กิน <laughs> พี่กบอ้วนไปขึ้นอ้อย ตรงนี้ต้องทำกับข้าวกินเอง ปกติจะเป็นพี่กบอ้วนเป็นคนทำ สุดยอดค่ะ สุดยอดค่ะ มะเขือเทศ ขอกินมะเขือเทศ มะเขือเทศเป็นของชอบเลยนะคะ มะเขือเทศ มาละ นี่ค่ะ กินด้วยกันเลยค่ะ งั้นคลิปนี้ตีขอจบเพียงแค่นี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ